พร้อมขายอีกคันนะครับ Nouvo 5MY ตัวเก่าแท้นะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษี 63 นะครับ รถโอนขนส่งได้นะครับ รถสวยทรงดีนะครับ ชุดสีสวยนะครับ สีใหม่ ๆ เลย ให้ดูรอบๆนะครับ ประกับมินินะครับ ไมล์เดิมแท้นะครับ สวิตช์ไฟ FZR นะครับ เบ้ากุญแจเดิมนะครับ รายละเอียดรถโดยรวมดีครับ ตะกร้าหน้าเบิกใหม่นะครับ ชุดหน้าเดิมนูโวแท้นะครับ จานจูปิเตอร์แท้ สายเอิร์นนะครับ ชิ้นดำสวยนะครับ สีเข้มๆเลยชิ้นดำตำหนิตรงนี้นิดหน่อย คันนี้สีโครงทำใหม่หมดนะครับ สีสวยนะครับ โช้คหลังพรนะครับ ท่อเดิม MX นะครับ ครอบท่อใหม่ ล้อทรง A อาร์กอน ยาง IRC นะครับ หน้า 200 หลัง 225 ครอบแข้งครบนะครับ สวยๆ มือลิงแต่ง เครื่องแห้ง 5MY แท้ สตาร์ทให้ฟังนะครับรถสตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องลูก 54 ไม่ชักนะครับ ฟิตใหม่ไม่นานนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายนะครับ เม็ดชามทำใหม่นะครับ ท้ายหอนนิดๆนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายถ่ายแล้วนะครับ ไฟหน้าติดนะครับต่ำสูงใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดหมดนะครับ แต่ดังนะครับ รถขับสนุกนะครับ ใช้งานสบายติดมือ ตามนี้ครับ